ถ่ายแม้กระทั่งตอนถอดเสื้อไอ้แซ่
รอรอรอบอกว่าเขียน
อันนี้รายการสุดท้ายแล้วใช่ไหมผู้หญิงแล้วจบแล้วกลับบ้านกินนมนอน
เป็นการแข่ง
ร้อน
รายการที่สามสิบเจ็ด
มึงไปกินนม
เออถ่ายยังกันจะหลุดมือ
สี่คูณร้อยเมตรชายรอบ
อย่าจับตรงนี้เด้อตรงนี้หลุดเลย
สุดยอดสุดยอดมิกยืนอย่างนั้นนะมิกดีมากดีมาก
ถ่ายแล้วใช่ไหมนี่
เออดีมากดีมากเอาบังแดดให้กูดู ใช่ไหมหนึ่ง ป้าหนุ่ม
รุ่นไหนอ่ะ
รุ่นสาม
รุ่นสามเหรอ
รุ่นสองสาม
สามอะไร จ้าจ้า
เอออย่างนี้แหละพี่มิก
บ้านเราไม่เห็น
เห็นดิ
กรรมการเกียรติมศักดิ์สมชายเข็มกัด
ใครวะ
ไปแล้ว นักมวยไง นักมวยประเทศไทย
มาแล้วครับ เสียงยาว
ซอยเย็นซอยเย็น
โอ้ลูกสามไม้หนึ่งไปแล้วครับโอ้
ซอยเย็นซอยเย็น
ไทยกับมวย
เคซีไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปเลย
ไปแล้วครับเคซีไปแล้วน้ำโด่งเลย
พี่เด้พี่มิกดูดี
บวยแล้วบวยแล้ว เคซีเคซีจะเอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้โห ที่สองสองเดียวในโลกครับสองเดียวในโลกเอาที่หนึ่งไหมที่หนึ่งไหมโอ้นำยังนำยังยังยังไม่นำเลยยังไม่นำเลยนิดนึงนิดนึงนิดนึงจะตัวที่สามไหมโอ้ที่หนึ่งที่หนึ่งโอ้ยเอาสามแล้วสามแล้วสามแล้ว หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วหมดแรงแล้วไม้หนึ่งไม้หนึ่งเราหมดแรงแล้วหมดแรงแล้วไม้หนึ่งเราโอ้ยหมดแรงแล้วมันตกที่สี่แล้วมันตกที่สี่แล้วไม้หนึ่งเราโอ้ยเอาไปเป็นตัวตะกินแล้วครับโอ้ย เอาแล้ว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 เคซีเราเคซีเราโดนไหมโดนไหมโอ้โหโดนแล้ว โดนแล้วไปแล้วโอ้ย
รวยแล้ว
ลอยแล้ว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 เคซีเราเคซีเราไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเคซีเราโอ้ย นำไหมนำไหมนำไหม โอ้ยเหนื่อย
หนึ่งศูนย์สามอ่ะ
โอ้โหของเราเปิดหนึ่งศูนย์สามครับโอ้
ไม่ได้เล่นไง
เอาแล้วธนวัฒน์ตระจินโอ้ย จะตกบวยไหม
ใครถีบโม่ไม่เคยมีใครถีบโม่เลย
โอ้พี่เมิร์ดเราไปแล้วตกหมดแล้วหมดแล้ว
สิบเมตรพี่เมิร์ดว่ายสามสิบอ่ะ
โอ้ธนวัฒน์ปรจินเราไปแล้วไปแล้วเคซีเคซีน้ำอย่างนี้ตกโลอีกแล้ว
ถ้ากูลงไปสับ
เขตสี่เราโอ้ย ตัวนี้ส่งมาจากขอนแก่นนะครับปากเทพครับโอ้โดดแล้วเรา เขาที่สี่ไหมโอ้โหลูกหนึ่งสับไม่ลูกสองสับแหลกเลยครับโอ้
ลูสาม
ไม่ลูกหนึ่งลูกสองอ่ะสับแหลกเลย
แหลกอยู่แล้วนะ
แหลกแล้ว
มันแหลกทุกคนเลย
โอ้แจ็คไปแล้วเงยหน้าไหว้ด้วย
พี่แจ็คแหลกกว่าดิ
แจ็คเราไปแล้ว หมดไหมครับเนี่ยหมดไหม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 โอ้ยังไม่หมดครับโอ้ยห้าสิบเมตรไปแล้วไปแล้วคนที่สี่แล้วคนที่สี่แล้วโอ้ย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  ที่สามไหมที่สามไหมที่สามไหมโอ้เลยสองช่วงตัวสองช่วงตัวเอาไงเอาไงเอาไงโอ้โหเอาไงเอาไงโอ้ โอ้เราต้องดูต้องดูต้องดูอยู่ที่ อยู่ที่พิเศษนะครับโอ้ยขนาดนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโดดไปโดดไปแล้วโอ้ยไปแล้วเร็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 วโอ้ยคู่กันแล้วคู่กันแล้วคู่กันแล้วเอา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 แล้ว
ไม่หายใจเลยหายใจแล้ว
ได้ละ โอ้ยเหนื่อยไม่ไหวแล้ว เหนื่อยแล้วเนี่ย
ก็ดีกว่าสุดท้ายแล้วกัน
เอาแล้วดีกว่าลองบวยดีกว่าบวยดีกว่าบวยดีกว่าบวย เอาแล้วเอาแล้วลูกสี่หมดแรงแล้วลูกสี่หมดแรงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย ไปแล้ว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 ลูกสี่เราโอ้ย ลูกสามเราจะได้ใช่ไหมใช่ที่สามที่สามที่สามไปแล้วไปแล้วเสร็จแล้วไปเต้นเร็ว
คงจะได้ที่สี่เหมือนเขตอ่ะ
ปริศผมแสนพิเศษครับโอ้ย เล่งสักนิดก็ไม่มี โอ้ย หมดแรงแล้ว
ได้ที่สี่เหมือนเขตเลย
ได้ที่สี่อีกแล้ว
หนึ่งเดียวในโลกเว้ย
ไปดูนี่
ไม่เห็นเลย
สี่นาทีศูนย์เจ็ดจุดแปดสอง
อ่าสี่นาทีเจ็ดแปดสองนะครับ
เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้านะ
ครับ
เอาละครับเราต้องเข้าไหม เข้ารอบเสยวะ
เข้าอยู่เลย
เข้าเข้า
โอ้ยกูขี้เกียจ โอ้ย
โอ้เตี้ยประหารเปลี่ยนภูเขาแทนมืดนะครับ
บอกว่าไหวกูบอกว่าไหวดีๆ